ตัวนี้นะทุกคนนอกจากที่เราจะใส่ในความเป็นตัวคอลลาเจนนะคะเพิ่มความเป็นไดเปปไทด์นะคะเพิ่มความไดเปปไทด์เพิ่มไปนะคะก็คือ 10,000 มิลลิกรัมนะคะมีสารสกัดนะคะของเทโลเซิร์ตนะคะเป็นสารสกัดชะลอวัยทำให้ต่อต้านนะคะอนุมูลอิสระนะคะช่วยกระตุ้นเอนไซม์นะคะซ่อมแซมนะคะยืดอายุของเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะเนาะชะลอวัยมากขึ้นเนี่ยเรายังมีสารสกัดจากผลไม้นะคะสีแดงกับสีม่วงเนี่ย12 ชนิดทุกคนฟังไม่ผิดนะคะใน1ซองนะคะมีสารสกัดจากผลไม้นะคะทุกคน12ชนิดนะคะตัวในผลไม้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องผิวนะคะเรื่องเล็บเรื่องผมเรื่องกระดูกคือครอบคลุมเลยนะคะตัวนี้คือดีมากนะคะและนะคะวันนี้นะคะที่เรามาแจ้งนะคะทุกคนนะคะ ก็คือราคาคอลลาเจนนะคะตัวนี้นะคะคอลลาเจนของเรานะคะ1แถม1นะคะ490ส่งฟรีนะคะ PROMOTION 1แถม1 490ส่งฟรี2แถม2นะคะ950ส่งฟรีเอาไปเลย4กล่องนะคะโปร3เราไม่แถม3นะคะโปร3แถม4นะคะ1,350ส่งฟรีเอาไปเลย7กล่องแบบนี้ทุกคน แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่7กล่องแบบนี้เลยนะคะทุกคนก็คือทั้งเซตนี้นะคะทั้งเซตนี้นะคะทั้งเซตนี้7กล่อง PROMOTION พิเศษนะคะ 1,350 เอาไปเลย7กล่องนะคะทานได้คือเกือบ2เดือนนะคะทานได้เกือบ2เดือนเลยทุกคนและที่สำคัญนะคะใครที่สั่งจองนะคะรับสั่งจองก่อนวันที่11นะคะทุกคนก็คือโอนจองเนี่ยทุกคนจะได้ tester นะคะเราจะแถม tester ก็คือเป็นกูต้าแคปซูลนะคะเป็นกูต้าเพียวแบบนี้นะคะ250มิลลิกรัมคือเราจะใส่กูต้าเพียวๆนะคะเนาะเป็นกูต้าของ WINKWHITE นะคะตัวนี้นะคะกูต้าเพียวแคปซูลสีชมพูน่ารักมากทุกคนนะคะ10แคปซูลนะคะในทุกออเดอร์นะคะตั้งแต่ออเดอร์1แถม1ไปเลยนะคะบอกเลยว่า PROMOTION ของแถมอันนี้นะคะมีให้แค่เฉพาะลูกค้าจองก่อนของมาวันที่11เท่านั้นนะคะทุกคนแพ็กเกจตะมูตะมีน่ารักมากนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่ตัวนี้นะคะก็จะเป็น test นะคะเป็น test แบบว่าตัวกูต้าของเรานะคะแบบนี้เลยนะคะใครที่สั่งจองนะคะก่อนที่สินค้าจะมานะคะก่อนวันที่11เดือนหน้านะคะเราจะได้กูต้าเม็ดแบบนี้นะคะเป็นกูต้าเพียวๆนะคะ250มิลลิกรัมเต็ม max เลยนะคะตามที่อย.กำหนดเลยนะคะทุกคนนะคะก็คือได้ทุกออเดอร์ไปเลยนะคะ